แดดดำเลยนะ
เสียงดังเนาะ เสียงดังแล้วก็มันมีกลิ่นควันเจ้า กลิ่นควันแล้วก็ เจ้าบ้านก็มาคุยกันบอกว่า เอ๊ะเขาจะทำอย่างไรดี มันมีคนติดเตียงตัวเจ้า แล้วทีนี้ก็ว่าอัน อยู่ไปอยู่ไปเกิดว่ามันระเบิดจะได้อะเนาะเพราะเป็นเป็นเครื่องปั่นไฟอะเจ้า เขาก็กลัวตอนนี้ กลัวเครื่องระเบิด ถ้าระเบิดตุ้มก็เออชุมชนอุ่นอารีคลองให้ก็ไปกันหมดละ
ชุมชนอย่างก็ อุ่นนาลี
ห้าหกหลังเจ้าติดคลองนะ คนนั้นก็พัดพัดไปอ่ะเนาะพูดถึงที่ติดคลองเนี่ยห้าหกหลัง
แล้ววันนี้
เจ้า ปรึกษากับเปิ้นว่าเปิ้นจะจะได้ดีก็เสียงดังกับมีกลิ่นควันอย่างเงี้ย
อืมรบรบกวนเป็นมานาน
อยู่อยู่ไกลนิดนิดหน่อยเจ้าก็ อยู่ไปอย่างไรเจ้าก็บ่ฮู้จะใดเนาะมันมีอย่างเงี้ยก็คืออยู่ได้ก็อยู่ไปอ่ะก็ วิธีไหนที่เปิ้นจะช่วยได้อาจารย์อย่างใดอ่ะเนาะ
ครับ
เจ้าเจ้า
ก็ เดียวเชียงใหม่เราจะได้ นำเรื่องนี้ ส่งให้หน่วยงานที่เพิ่นเกี่ยวข้อง ได้ตรวจสอบตามหน้าที่และอำนาจเนาะเพื่อช่วยเหลือกับประชาชนนะครับ อันนี้คงคงคงเสนอโดยโดยด่วนนี่นะครับครับเสนอด่วน ส่วน ส่วนทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรับหนังสือไปดำเนินการแล้วก็เพราะว่าในในในตัวกระบวนการของเรามีระยะเวลาในการเร่งรัดอยู่แล้วก็อย่างน้อยก็สิบห้าวัน ไม่เกิน ว่าจะเป็นหน้าที่ของ ของหน่วยงานใดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาหนังสือฉบับนี้ไปดูแหมกำนะครับเนาะแล้วก็จะไปส่งให้หน้าที่ว่าจะเกี่ยวข้องกับหน่วยไหนพ้องก็คือหน่วยนั้นน่ะว่าเป็นเปิ้นมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการตรงนี้ได้ก่อน ครับคือหน่วยที่เปิ้นเกี่ยวข้องกันแล้วกันครับ